สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับ ตอนนี้คุณพอลลี่กำลังจุดธูปเทียนฮะเพื่อที่จะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปร่วมนะคะ
เริ่มไหว้บวงสรวง พ่อปู่ปาริจิตพ่อปู่ยศวรรณแม่สรพีแม่โสรดา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชาแนลนะคะขณะนี้ก็
นี่ค่ะ
โดยการรำ
คุณพอลลี่ได้ทำการไหว้กราบ
ฉลองครบ
นี่ค่ะ
บูชานะคะก็
มีผู้ติดตามครบ สี่หมื่น ซับนะครับ
อ่าได้
แล้วก็รำ
ขอพรด้วยนะคะ
อวยพรให้กับผู้มีพระคุณที่อุปถัมภ์คุณพอลลี่นะครับ ด้วยนะครับ วันนี้แต่งองค์ทรงเครื่องครบชุดเลยทั้ง คุณพอลลี่แล้วก็น้องแพมนะฮะน้องแพมนะครับ เป็นเหมือนนางฟ้าจำลองมาจากสวรรค์นะครับตอนนี้ก็กำลังจุดธูปถึงเวลานะ เป็นรำคู่นะครับ เดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับพี่น้อง
สวัสดีคุณแหวนนะครับคุณสิริออน
โทรศัพท์ให้หน่อยค่ะว่ามีคนเปิดบลูทูธไว้ไหมช่วยปิดบลูทูธให้หน่อย
คุณคันติกาสวัสดีนะครับ
ย้ายไปแล้วค่ะ สวยมาก คุณเจมส์นภาบอกสวยมากนะคุณกรุณาไปสวยมากเลยค่ะคุณกรุณา บอกสวยมากเช่นกันนะคะสวยมากเลยนะคะ
คุณสุจิราคุณกนกพรสวัสดีนะครับผม เข้ามาแล้วลืมกดไลค์ให้ยายสมรด้วยนะครับ
อ่ะ ขอนิดนึง
ขออนุญาตไม่ใส่แมสนะคะ มันมันเครื่องนะคะ
อ่าตอนเพลงแรกก็จะคุณพอลลี่จะรำกับน้องแพม
เพลงแรกจะเป็นเพลงคู่นะคะรำคู่กับน้องแพมนะคะแป๊บนึงได้ไหม
อืม
แป๊บนึง
มันโฟกัสอะไรหนูนะ เครื่องมันโฟกัสไม่ได้
อะไรโฟกัสไม่ได้
นะคะ
ปรับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะนี่นะคะก็
ป้าอ้อยสวัสดีค่ะ
ใกล้ๆเจ้าอ่ะจะได้จิ้มได้
นะคะแม่ยุขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
กล้องตัวนี้มันมีปัญหาอยู่ ก็เลยไม่อยากไลฟ์เท่าไหร่
ยังไม่ถึงเวลา
น้องแพมใช่ลูกสาวแอนไหมไม่ใช่ค่ะ
อะไรรำตอนไหนรอบสอง
อ๋อพวกพี่นะอ๋อ
แต่ว่าเพิ่นเรียกแอนว่าแม่นะคะ
พวกพวกพี่รำนู่น
เพราะอายุจะใกล้เคียงกับลูกสาว
รำเพลงสุดท้าย
สวัสดีคุณจิตรานะครับ
รำรอบสุดท้าย
สมรชาแนล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าอ้อยโหอลังการคุณพอลลี่น้องรำขอพร
นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะ
ยายสมร
ฝันเลขตัวแดงๆสามตัวนะ
ขณะนี้ก็คุณพอลลี่กับน้องแพมนะคะก็ได้ทำการรำนะคะ
คุณแม่ออโต้ <laughs> พี่วีระวันนะใช่ไหมคะ
คุณพอลลี่รำฉลองสี่หมื่นซับนะคะ
สวัสดีจ้าน้องแอนสวัสดีค่ะพี่กิติศักดิ์นะคะเยี่ยมค่ะ
เชื่อมต่อยังไม่ได้เลยนะคะ
คนขาวแต่งสวยใช่ค่ะพี่รตี
ค่ะ
เอ๋
นะคะน้องแพมนะคะ ก็แต่งหน้าโดยเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ เป็นกำลังใจให้เฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะสำหรับคุณพอลลี่นะคะ คุณพอลลี่แต่งหน้าเองนะคะนะคะก็แต่ง
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
ยกสปอตไลท์เข้ามา สปอตไลท์มาส่องมาส่องนางรำอ่ะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรม
น้องแพมยิ้มหน่อยลูก
รวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
ที่จริงที่เดิมอะถูกแล้ว แต่พัดเถิบมาข้างหน้านิดนึง ที่เดิมอะถูกแล้วเพื่อให้ให้ส่องหน้าคนรำ
เจ้าเอ๋ยกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี
เออส่องหน้านางรำอะ
่กกตูมดงหลวงนั่นทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
ขอเขาขอเขา เอ่อคุณพอลลี่เอ่อเรียนนาฏศิลป์มานะ
เป็นเด็กนาฏศิลป์นะคะ คุณพอลลี่นะคะ
เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำหลอแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ถึงนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
ค่ะ เป็นเด็กนาฏศิลป์นะคะ คุณพอลลี่นะคะ
ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่ง ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ไม่มันดับอ่ะ เอาจริงเหรอ ยกออกเลยงั้นอ่ะ <laughs>
ใช่จะรำแต่หัวค่ำนะ
โอ้แต่งตัวไม่ใช่แต่งง่ายๆนะ
ชัด
แต่งเป็นชั่วโมงอ่ะ หลายชั่วโมงเลยอ่ะ สามชั่วโมงอ่ะ แต่งอ่ะ พี่ตั้มมาดูพลพอลลี่ไหม อยู่ตรงหน้าเลยค่ะ จอตรงหน้าเลยค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อ่าสำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ขอลงคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
อ่าที่ติดตามอ่าอย่าลืมกดไลค์กดให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ